หิวข้าวจังเลย
กินข้าวอะ
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวต้องเต้น
ไม่วะ
มันจะจุก
You dead soon son.
Yeah
Dead soon son.
ลักกี้ไปไหนคะ
กำลังมาครับ
กำลังมา on the way ครับ
ย้ำอีกทีสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นโพสต์ล่าสุดที่ทาง4NOLOGUE ปล่อยไปนะครับผม Press Conference ของวันที่ 9 นะครับผม ก็เรามีที่พิเศษให้ทวายให้ทุกคน 300 ท่านนะครับผม แค่แชร์นะครับผม
เอ๊ะ
รูปนี้ลงโซเชียลมีเดียนะครับ
อย่างนี้ตอนนี้เราก็มีคนละสามสามสองสามสิทธิ์ดิเพราะว่าเราก็แชร์ IG
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวผมไปแชร์ในทวิตผมก็จะได้2สิทธิ์
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดผมไปผมมีผมยังคิดผมมีแค่ IG วะ
แล้ว
ถ้าเกิด
ถ้าสุ่มแบบอัลกอริทึมสุ่มได้เราขึ้นมาทำไง
<laughs> เราก็ไปนั่งแล้วเราก็ไม่ต้องโชว์
เออ
ใช่ไหม
make sense save ไลฟ์กันเป็นหรือเปล่าไม่เป็นครับ
ไม่ต้อง save ครับ save ทำไมฮะ
ครับเพราะว่านี่มันคือไลฟ์ไงเราต้องดูสดๆถ้าเรา save ไปดูมันก็จะไม่ใช่ไลฟ์นะทุกคน
ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม
เฮ้ยมีคนบอกว่าถ้าเราได้สิทธิ์ขอซื้อต่อ
ถ้าเกิดเขาได้สิทธิ์เขาขอซื้อต่อจากตัวเองนะ
จากเราสมมุติเราได้
อ๋อ
ไม่เป็นไรทีมงานเขาน่าจะจัดแจงได้แหละ
พูดเหมือนแบบซื้อสิทธิ์วัคซีนเลย เป็นประเทศเดียวที่ต้องขายสิทธิ์วัคซีนอะไรวะ
<laughs> จัดแจง <laughs>
โอ้
Sad อยากฟังเพลงใหม่ตื่นเต้นมากโอ้ตื่นเต้นเหมือนกัน
อยากฟังเหมือนกันครับผมอยากฟังเหมือนกันฮะ
อยากฟังเหมือนกันครับ
ยังไม่ได้ฟังเลยครับ
วันนี้เล็บเราหักค่ะช่วยอวยพรให้เล็บเรางอกไวๆหน่อย ขอให้เล็บงอกไวๆนะครับ
ลองดิ งอกยังครับงอกยังครับ
งอกยัง โอ้ยเพลงใหม่พอมาแล้ว
อ้าวได้ยินแล้วเหรอครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมยังไม่ได้ยินกันเลยฮะ เพราะเหรอครับผมอ้าวเหรอฮะโอ้โอ้ดีจังเลย
ถ้าเต้นเพลงใหม่ยากไหมไม่ได้บอกซะหน่อยว่าจะมีเต้น
มันมีเต้นเหรอ
<laughs> เราอาจจะร้องเพลงแจ๊สก็ได้
ใครจะไปรู้ครับ
คนหนึ่งโพสต์ได้กี่โพสต์จำกัดเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าถามผมผมจะบอกว่าโพสต์กี่โพสต์ก็ได้
ผมว่าคนละโพสต์แหละ เพราะว่า มันสุ่มอ่ะ มันมีโปรแกรมสุ่มอยู่อะครับเขาน่าจะตัดได้แค่โพสต์เดียว แล้วก็ใช้ตัวสุ่มว่าใครได้ครับ แต่อย่าลืมเปิด account เป็น Public ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ อย่างที่บอกนะครับ private ไม่มีใครเห็นครับ
ถูกต้องครับ
ทานข้าวกันยังคะยังครับ
โพสต์ไปแล้วเหรอครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีและผลบุญที่ทำมาส่งผลให้คุณได้มาดูนะครับ
สาธุครับ
เอ๊ะนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ย มันมี question นี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
Tap a question to answer
Wow that's lit.
หมายเพราะมากเลยครับขอบคุณ
ผมไม่ได้ฟังเลยครับเพลงใหม่
What is the name of your fan group? Twilight. ฝนตกไหมไม่ตกครับมีหลังคาครับ
มันน่าจะดีเลยแล้วตอนนี้
เออ น่าจะดีเลย เอาล่ะ Hi uncle. No.
Hi
Hi. Hi nephew.
son, I nephew, sons and daughter.
<laughs> Hi uncle. เราแก่ขนาดนั้นเหรอ
เดี๋ยว
Hello nephew little miss 02. เหนื่อยไหมคะช่วงนี้ โอ้โห ไม่ค่อยเหนื่อยแล้วครับ แค่ไม่ค่อยมีเวลาได้พักเฉยๆ
ถูกต้องครับ
เผื่อใครไม่รู้นะครับ ผมเป็นใครผมเติร์ดครับ
ครับผมปอร์เช่ครับ
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาได้ไปซ้อมแล้วนะครับ พวกผมก็ขอทิ้งทวนไว้ครั้งสุดท้ายนะครับ 300 นะครับ สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ
300 ท่านครับผม สามารถลงได้นะครับ อ่านกติกาได้ใน IG 4nologue Artist นะครับผม ก็ให้ผมย้ำในไลฟ์อีกทีนะครับผม สามารถแคปรูปนะครับผม แล้วก็ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียของคุณนะครับ 3ช่องทางคือ Facebook Twitter หรือว่า Instagram นะครับผมพร้อมที่ hashtag life ain't over stage นะครับ แล้วก็เปิด account เป็นสาธารณะนะครับผม ผู้โชคดีนะครับ 300 ท่านนะครับผม จะประกาศ Facebook Trinity _TNT ENT
ทีนี่ตี
วันที่ 7 ธันวาคมเวลา 10 โมงเช้านะครับผมก็ คุณจะได้รู้ว่าคุณจะได้กันหรือเปล่านะครับ
เอาละครับ พวกผมก็ขอตัวไปเตรียมตัวซ้อมกันก่อนนะครับ
ใช่ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย